มนุษย์นั้นสนใจความกลัวมาตั้งแต่ยุคโบราณ ตั้งแต่นิทานสอนใจไปจนถึงการเล่าเรื่องผี แม้ความสยองขวัญอาจจะไม่เหมาะกับทุกคน แต่ถ้าเราใช้มันเล่าเรื่องดีๆแล้วก็ มันจะช่วยสร้างความประทับใจให้ติดตาตึงใจของเราได้อีกนานแสนนานเลยทีเดียว ในขณะที่สื่อส่วนใหญ่อย่างภาพยนตร์และนวนิยายนั้น มักจะทำให้ผู้ชมอย่างเราเป็นได้แค่ผู้สังเกตการณ์เท่านั้น แต่กับวิดีโอเกม มันพิเศษมากกว่านั้น วิดีโอเกมนั้นทำเสมือนกับว่าเราเองที่เป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์ และต้องเอาชีวิตรอดไปจากสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งมันน่ากลัวยิ่งกว่าสื่ออื่นๆซะอีกนะ มันช่วยสร้างแบบโอ้โหเฮ้ยไอ้นู่นก็มานี่ไอ้นั่นก็มานั่น ทุกอย่างเนี่ยมันช่วยส่งเสริมประสบการณ์ให้เราแบบยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ คือความกลัวเนี่ยมันจะแบบพุ่งทะลุหลอดเลยอะยิ่งกว่าหนังยิ่งกว่าอ่านนิยายอีกถูกไหมเพราะว่าภาพทุกอย่างเนี่ยมันเข้าหน้าเราเต็มๆแล้วบวกกับว่าเราเนี่ยจะต้องเลือกเส้นทางด้วยตนเอง ไม่เหมือนกับภาพยนตร์นะครับที่มันล็อกมาแล้วว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยถูกไหมฮะแล้วจะมีเกมอะไรบ้างที่เรานำมาเสนอในคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไปชมกันเลย MADiSON ความหลอนที่ถูกการันตีโดยนักวิทยาศาสตร์ การดูภาพบนปกเกม หรือตัวอย่างอาจจะเป็นวิธีหนึ่งในการตัดสินใจว่าเกมนั้นจะน่ากลัวพอหรือไม่ แต่จะเป็นยังไงล่ะ ถ้าใช้วิทยาศาสตร์ตัดสิน Broadband Choices ได้ตั้งเป้าหมายเพื่อค้นหาเกมสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดตลอดกาลผ่านโครงการ The Science of Scare Project โดยวัดอัตราการเต้นของหัวใจของผู้เข้าร่วมการศึกษา ผลลัพธ์คือ MADiSON ของปี 2022 น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยมีมาโดย gameplay ของ MADiSON จะให้ผู้เล่นสวมบทบาทเป็นเด็กชายอายุ 16 ปี ที่ครอบครองกล้องตัวหนึ่งที่เคยเป็นของฆาตกรต่อเนื่องมาก่อน ซึ่งกล้องตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกของคนเป็นกับคนตาย โดยเราจะต้องพาเด็กชายคนนี้หลบหนีจากพิธีกรรมปีศาจออกไปให้ได้ จากผลการทดลองพบว่า MADiSON นั้นน่ากลัวกว่าเกมสยองขวัญยอดนิยมอื่นๆ เช่น Silent Hill 2 และ Outlast 2 เสียอีกนะโดยคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการเป็นเกมที่มีการใช้องค์ประกอบสยองขวัญทางจิตวิทยาหลายอย่างเอาไว้ เช่น ความโดดเดี่ยว ความตึงเครียด และความไม่แน่นอนของสถานการณ์ อีกทั้งรูปแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งของเกม ก็ยังช่วยให้ผู้เล่นดื่มด่ำไปกับประสบการณ์ ในขณะเดียวกันก็ทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยมากขึ้นด้วยเช่นกัน
Rabbit's full enough already.
<laughs> At least when you escort an inmate to death row.
The Suffering เปิดปมหลอนเรือนจำสยองขวัญ The Suffering เป็นเกมสยองขวัญแอคชั่นในปี 2004 ที่สร้างโดย Surreal Software และ Midway Game ที่ปัจจุบันนั้นเลิกกิจการไปแล้ว โดยจะมีธีมที่นำเสนอสิ่งเหนือธรรมชาติ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมของเรือนจำ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นทอร์กนักโทษประหารชีวิตที่จำไม่ได้ว่าฆ่าภรรยากับลูกชายของตัวเอง ทอร์กต้องต่อสู้กับปีศาจทั้งภายนอกและจิตใจอันบอบช้ำและบิดเบี้ยวของเขา ในขณะที่ต้องหาความจริงและอิสรภาพไปด้วย ซึ่งบทสรุปของความจริงเหล่านั้นจะถูกกำหนดผ่านตอนจบทั้ง 3 รูปแบบที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับการเลือกเล่นของเรานั่นเองครับ โดยหนึ่งในองค์ประกอบที่โดดเด่นที่สุดของ The Suffering ก็คงจะเป็นในเรื่องราวของแนวคิดปีศาจทั้งภายนอกและภายในที่ตัวเอกอย่างทอล์กต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพของสิ่งมีชีวิตที่ถูกทรมาน และภาพปรากฏทางวิญญาณ ในขณะเดียวกันก็ต้องต่อสู้กับความรู้สึกผิดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขา ซึ่งทำให้เขาสงสัยในตัวเอง และยิ่งทำให้การเดินทางของเขายากลำบากมากขึ้นไปอีก The Suffering เป็นเกมสยองขวัญที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในยุคสมัยของ PlayStation 2 ซึ่งเกมนี้ได้รับการยกย่องจากทางนักวิจารณ์และผู้เล่นสำหรับบรรยากาศที่มืดมนและน่าขนลุกโครงเรื่องที่ซับซ้อนและตัวเลือกการเล่นที่หลากหลาย คือเกมนี้มันล้ำยุคมากจริงๆนะครับในยุคนั้นอะ D The Game ไขปริศนาในโรงพยาบาลอาถรรพ์แม้จะผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน แต่เกมจากกลางทศวรรษ 1990 ซึ่งเป็นผลงานกำกับของเคนจิ เอโนะอย่าง D กลับยังคงสามารถยืนหยัดเป็นบทพิสูจน์ที่ไร้กาลเวลา ในการสร้างสรรค์ประสบการณ์ความน่ากลัวที่แท้จริง D สามารถผสมผสานเส้นแบ่งระหว่างเกมสยองขวัญผจญภัย กับภาพยนตร์เชิงโต้ตอบได้อย่างชาญฉลาด และนำพาผู้เล่นเข้าสู่เรื่องราวอันน่าสยดสยองของลาล่าแฮร์ริสนักสืบเอกชนที่เดินทางไปยังโรงพยาบาลที่พ่อของเธอซึ่งเป็นแพทย์ได้ออกอาละวาดฆ่าคน และขังตัวเองไว้ข้างใน เมื่อลาล่ามาถึง เธอพบว่ามันรกร้างว่างเปล่า และเต็มไปด้วยบรรยากาศที่น่าขนลุก เธอออกสำรวจโรงพยาบาลไปเรื่อยๆ และพบว่ามีบางสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้นที่นี่ ศพถูกพบอยู่ทั่วทุกแห่ง และเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ ในขณะที่ลาล่าก็ค่อยๆ ค้นพบความจริง เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อของเธอ เขาถูกครอบงำโดยพลังชั่วร้ายบางอย่าง และในตอนนี้มันกำลังตามล่าเธออยู่เช่นกัน ตัวเกมเน้นนำเสนอองค์ประกอบการสืบสวนมากกว่าความซับซ้อนในการเล่น โดยผู้เล่นต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่อันตราย ปริศนาที่ท้าทาย และสภาพแวดล้อมที่น่าขนลุก อีกทั้งยังมีการจำกัดเวลา 2 ชั่วโมง เพื่อใช้ในการจบเกม เป็นการบีบบังคับผู้เล่นว่าจะต้องใช้เวลาอย่างรอบคอบในการสำรวจโรงพยาบาล และไขปริศนาให้สำเร็จก่อนที่เวลาจะหมด โดยที่ไม่มีฟังก์ชันหยุดหรือว่าเซฟเลย ซึ่งยิ่งเพิ่มระดับความตึงเครียด และความเร่งด่วนให้กับ gameplay ได้เป็นอย่างดี Clock Tower เอาชีวิตรอดจากฆาตกรมือกรรไกรแม้ว่าซีรีส์ Clock Tower จะเติบโตมาอย่างยาวนานจนเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ยอดนิยมในปัจจุบัน แต่ถึงอย่างนั้นในแง่ของการเป็นที่จดจำ Clock Tower ดั้งเดิมยังคงเป็นจุดสูงสุดของซีรีส์นี้อยู่ดี โดยเรื่องราวมุ่งเน้นไปที่เจนนิเฟอร์ ซิมสัน เด็กกำพร้าอายุ 14 ปี ที่ได้รับการอุปถัมภ์โดยครอบครัวบาโล ร่วมกับเด็กกำพร้าคนอื่นๆอีก 4 คน อาศัยอยู่ร่วมกันในคฤหาสน์เก่าแก่ที่ตั้งอยู่กลางป่า แม้ว่าทุกอย่างจะดูดีในตอนแรก แต่สิ่งต่างๆ ก็เปลี่ยนไปในทางที่มืดมนอย่างรวดเร็ว เมื่อสิ่งมีชีวิตลึกลับสวมหน้ากากและถือกรรไกรยักษ์ชื่อซิสเซอร์แมนปรากฏตัวขึ้น และได้ออกมาไล่ล่าหนึ่งในเด็กๆ จนเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยอง ผู้เล่นจะได้ควบคุมเจนนิเฟอร์ในการออกเดินทางผจญภัยเพื่อหาวิธีหยุดยั้งซิสเซอร์แมนให้ได้ แม้ว่ารูปแบบ gameplay จะค่อนข้างเรียบง่าย ซึ่งเกมนี้ถือเป็นผู้บุกเบิกแนวสยองขวัญแบบ point and click เลยก็ว่าได้ แต่ด้วยบรรยากาศที่มืดมิดและน่าขนลุกของเกม ก็ยังคงเป็นอะไรที่น่าดึงดูดใจ รวมถึงการไขปริศนาที่ซับซ้อนของเรื่องราว ก็สามารถนำพาผู้เล่นให้ตามติดไปจนถึงจุดจบที่แปลกใหม่ และไม่เหมือนใครได้เป็นอย่างดี จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเกม Clock Tower ถึงเป็นเกมสยองขวัญคลาสสิกที่ยังคงได้รับความนิยมมาจนถึงทุกวันนี้ Alone in the Dark ปริศนาในคฤหาสน์ลึกลับ Alone in the Dark ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในปี 1992 และมักได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บุกเบิกเกมสยองขวัญแนวเอาชีวิตรอดกันเลยทีเดียว โดยเนื้อหาของเกมจะเล่าเรื่องราวในปี 1924 ที่เจเรมี่ ฮาร์ดวูดศิลปินชื่อดังเจ้าของคฤหาสน์เดอเซโตในรัฐลุยเซียนาได้ทำการฆ่าตัวตายอย่างลึกลับ ซึ่งผู้เล่นจะสามารถเลือกเล่นเป็นเอ็ดเวิร์ด คานบี นักสืบเอกชนที่ได้รับมอบหมายให้เข้ามาค้นหาเปียโนในห้องใต้หลังคาให้กับพ่อค้าของเก่า หรือเอมิลี่ ฮาร์ดวูดหลานสาวของเจเรมี่ที่เชื่อว่าเปียโนมีข้อความลับอธิบายการฆ่าตัวตายของลุงของเธอ แต่เมื่อผู้เล่นมาถึงคฤหาสน์แห่งนี้ ประตูก็ปิดลงอย่างลึกลับ ซึ่งผู้เล่นจะต้องหาทางผ่านเครือข่ายทางเดิน และบันไดที่ซับซ้อนเพื่อออกไปยังภายนอกให้ได้ แน่นอนว่าตลอดทางผู้เล่นต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมากมาย ไขปริศนาที่ซับซ้อน และสัมผัสกับประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นตั้งแต่ต้นยันจบ เพื่อค้นหาความจริงเบื้องหลังการตายของเจเรมี่ ฮาร์ดวูดและต้นตอของความผิดปกติทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคฤหาสน์แห่งนี้ แม้จะมีกราฟิกและรูปแบบการเล่นที่อาจจะล้าสมัยไปสักหน่อย แต่ Alone in the Dark ก็ยังคงเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ และยังคงเป็นเกมสยองขวัญคลาสสิกที่ควรค่าแก่การลองสำหรับแฟนๆของเกมแนวนี้อยู่เสมอจนถึงทุกวันนี้ Manhunt เมื่อนักโทษประหารถูกจับมาเล่น snuff film Manhunt ถือเป็นเกมที่ท้าทายขีดจำกัดของความรุนแรงและเลือดสาดในวิดีโอเกม มากที่สุดเกมหนึ่งในยุคนั้นเลยทีเดียว ด้วยการนำเสนอฉากการฆ่าอย่างโหดเหี้ยม และภาพความรุนแรงมากมายตลอดทั้งเกม แน่นอนว่า Manhunt อาจไม่ใช่เกมสำหรับทุกคน เนื้อหากราฟิกและธีมที่น่าสยดสยองของมัน อาจสร้างความไม่สบายใจเกินไปสำหรับผู้เล่นบางคน แต่สำหรับผู้ที่รับมือกับเนื้อหาที่มืดมนของเกมได้ Manhunt ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่นำเสนอประสบการณ์ที่แปลกใหม่และไม่เหมือนใครได้อย่างยอดเยี่ยม เนื้อหาของเกมนี้จะมีศูนย์กลางอยู่ที่นักโทษประหารชีวิตที่ถูกบังคับให้เข้าร่วมใน snuff film หรือภาพยนตร์ที่มีการถ่ายทำแบบสมจริง เจ็บจริง ตายจริงนั่นแหละครับ อีกทั้งรูปแบบการเล่นก็ยังให้ความสำคัญในการลอบเร้นและการต่อสู้ที่รุนแรง ซึ่งผู้เล่นจะต้องกำจัดศัตรูโดยใช้วิธีการที่โหดเหี้ยมหลากหลายวิธีเพื่อให้มีชีวิตรอด แม้ภาพกราฟิกของเกมจะได้รับคำวิจารณ์ว่ารุนแรงเกินไป แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันก็สามารถเพิ่มอรรถรสและสอดคล้องกับเรื่องราว ซึ่งช่วยเพิ่มความรู้สึกของความสิ้นหวัง และความทรมานทางจิตใจที่ตัวเอกเผชิญหน้าได้เป็นอย่างดี
My name is Simon. Do you know anything about this?
SOMA ความสยองขวัญที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลลึก SOMA เป็นเกมสยองขวัญใต้น้ำที่พัฒนาโดย Frictional Game ผู้สร้างเกมสยองขวัญชื่อดังอย่าง Amnesia: The Dark Descent แม้มันอาจจะไม่ได้รับการกล่าวขานถึงความน่ากลัวมากนักในตอนแรก แต่กลับสร้างความหวาดกลัวได้อย่างลึกซึ้ง ด้วยบรรยากาศที่กดดันและชวนขนลุก เรื่องราวในเกม SOMA จะเริ่มต้นเมื่อตัวละครเอกไซมอนตื่นขึ้นมาในสถานีวิจัยใต้น้ำ Pathos 2 ด้วยอาการความจำเสื่อม เขาพบว่าสถานีวิจัยแห่งนี้ถูกทิ้งร้างไปแล้ว และตอนนี้มันได้เต็มไปด้วยอันตรายจากสัตว์ประหลาด และสิ่งมีชีวิตประหลาดต่างๆ เขาจึงออกสำรวจสถานีวิจัยแห่งนี้ เพื่อค้นหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนจะค่อยๆ ค้นพบความลับว่าจริง ๆ แล้ว Pathos 2 เป็นสถานีวิจัยขององค์กรวิจัยลับ TAU ซึ่งกำลังทำการทดลองเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์จนมีสติปัญญาและความรู้สึกที่นึกคิดได้ ซึ่งมันได้วิวัฒนาการอย่างรวดเร็ว และเริ่มควบคุมเครื่องจักรต่างๆ ในสถานีวิจัยทำให้เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติขึ้นนั่นเอง SOMA ไม่ได้เน้นไปที่การสร้างความตกใจแบบ jump scare แต่กลับใช้การสร้างบรรยากาศแห่งความตึงเครียดที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งยิ่งช่วยทำให้ประสบการณ์การเล่นเกม มีความสมจริงและน่ากลัวได้เป็นอย่างดี ผู้เล่นจะต้องสำรวจสถานที่ใต้ทะเลลึกที่เต็มไปด้วยอันตรายและปริศนา โดยผู้เล่นจะได้พบกับเรื่องราวที่ชวนให้ฉุกคิดและทำให้จิตใจสับสนวุ่นวายตลอดการเดินทาง Darkwood เอาชีวิตรอดในป่าลึกลับ Darkwood เป็นเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดที่โดดเด่นด้วยการใช้ประโยชน์จากวัฏจักรกลางวันกลางคืน เป็นนกลไกการเล่นเกมหลัก ในระหว่างนั้น ผู้เล่นจะได้รับอิสระในการสำรวจโลก Open World อันกว้างใหญ่เพื่อรวบรวมทรัพยากร และเสริมสร้างที่พักพิง แต่เมื่อความมืดมิดใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เกมจะเปลี่ยนเป็นประสบการณ์ที่ตึงเครียดและน่ากลัวทันที พร้อมทั้งบังคับให้ผู้เล่นต้องหลบอยู่ภายในอาคาร และป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามที่ซุ่มซ่อนอยู่ภายนอกนั่นเอง โดยเกมจะเริ่มต้นเมื่อผู้เล่นตื่นขึ้นมาในป่าลึกลับแห่งหนึ่ง และพบว่าตัวเองจำอะไรไม่ได้เลย หรือไม่รู้แม้กระทั่งว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ผู้เล่นต้องออกสำรวจป่าแห่งนี้ เพื่อค้นหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองกันแน่ ในระหว่างการเดินทางของผู้เล่นจะเริ่มค้นพบว่าป่าแห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยพลังลึกลับบางอย่าง ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆในป่ากลายพันธุ์และเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว ผู้เล่นจึงจะต้องหาทางเอาชนะพลังนี้ และต้องงัดใช้ทุกทักษะการเอาชีวิตรอด เพื่อเอาชีวิตรอดในป่าแห่งนี้ไปให้ได้ แม้จะมีพล็อตที่ค่อนข้างเรียบง่ายไม่ซับซ้อนมากนัก แต่ Darkwood ก็ทำได้ดีในแง่ของการสร้างความรู้สึกที่โดดเดี่ยว รวมถึงสไตล์ศิลปะที่โดดเด่นของเกม ระบบประสาทหลอนที่สมจริง และบรรดาศัตรูที่น่ากลัวทำให้เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมสยองขวัญที่ควรค่าแก่การหามาเล่นอย่างแน่นอนครับ PT จากตัวอย่างเกมสู่สุดยอดเกมสยองขวัญ PT หรือที่ย่อมาจาก Playable Teaser นั่นเอง มันถูกพัฒนาโดย Kojima Production ภายใต้นามแฝง 7780S Studio เปิดตัวครั้งแรกในฐานะตัวอย่างเกมที่สามารถเล่นได้ เพื่อให้ผู้เล่นได้สัมผัสกับประสบการณ์การเล่น Silent Hill ภาคต่อ ก่อนที่ตัวเกมจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แม้ว่า Silent Hill ภาคต่อจะถูกยกเลิกไปซะก่อนทำให้ PT กลายเป็นเกมที่เล่นได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น แต่ทว่า PT กลับได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์และผู้เล่นเป็นอย่างมาก จนหลายคนมองว่ามันเป็นตัวอย่างเกมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย เนื้อหาของเกมนั้นจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อผู้เล่นตื่นขึ้นมาในบ้านที่ดูเหมือนบ้านธรรมดา แต่กลับพบว่าตัวเองไม่สามารถออกจากบ้านได้ และดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างในห้องจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา จนดูเหมือนกับว่าทุกๆ สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ เป็นลูปที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในระหว่างทางสำรวจเพื่อหาทางออก ผู้เล่นจะได้เรียนรู้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความลับและปริศนามากมาย รวมถึงเสียงโหยหวน รูปภาพที่น่าสยดสยอง และประตูบางห้องที่ถูกปิดตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ โดยที่ผู้เล่นจะต้องไขปริศนาเหล่านี้ เพื่อค้นหาความจริงเบื้องหลังของบ้านหลังนี้ครับ โดยรวมแล้ว PT ถือได้ว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นเกินกว่าวัตถุประสงค์ในฐานะตัวอย่างเกมเพียงอย่างเดียว ทำให้มันยังคงเป็นที่จดจำและพูดถึงกันอย่างมากในหมู่แฟนเกมสยองขวัญ Visage เกมสยองขวัญจิตวิทยาในโลกหลังความตาย แม้จะมีความยาวที่ไม่มาก และพล็อตเรื่องที่ค่อนข้างเรียบง่าย แต่ PT ก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นหนึ่งในเกมที่มีอิทธิพลมากขนาดไหน ซึ่งหนึ่งในเกมสยองขวัญจิตวิทยาที่ดีที่สุดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก PT นั่นก็คือ Visage นั่นเอง มันประสบความสำเร็จในการขยายองค์ประกอบที่โดดเด่นของ PT ออกไป เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดื่มด่ำและน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม โดย Visage จะมีความยาวกว่า PT มาก โดยใช้เวลาเล่นประมาณ 9 ชั่วโมง ในขณะที่ PT ใช้เวลาเล่นประมาณ 30 นาทีเท่านั้น โดย Visage นั้นแตกต่างจากเกมสยองขวัญส่วนใหญ่ ตรงที่ผู้เล่นจะไม่ได้สวมบทบาทเป็นฮีโร่ที่พยายามจะเอาชนะความชั่วร้าย แต่กลับให้ผู้เล่นสวมบทบาทเป็นเดเวนแอนเดอร์สันผู้ที่ต้องเผชิญกับความกลัวและความสยดสยองจากอดีต หลังจากที่เขาตื่นขึ้นมาในบ้านที่เขาใช้ก่อเหตุฆ่าครอบครัวของตัวเองก่อนจะทำการฆ่าตัวตาย ซึ่งพบว่าตัวเองติดอยู่ในห้วงมิติที่เหนือธรรมชาติ และไม่สามารถหลุดออกไปจากที่นี่ได้ สภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยของบ้านได้เปลี่ยนเป็นเขาวงกตที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งเต็มไปด้วยความลึกลับและเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองมากมาย เมื่อเส้นแบ่งระหว่างความเป็นจริงกับภาพหลอนเริ่มพร่าเลือน สติของเดเวนก็ถูกแขวนอยู่บนเส้นด้ายจนเริ่มสูญเสียการควบคุมไปทุกที Visage ทำได้ดีในแง่ของการสำรวจประเด็นเกี่ยวกับความตาย ความสูญเสีย และจิตวิญญาณ ผ่านการนำเสนอเรื่องราวที่ทรงพลังและน่ากลัว ที่จะยังคงอยู่ในใจผู้เล่นไปอีกนานแสนนาน
The sheriff's department's still looking for a
Alan Wake ความมืดไฟฉายกับภรรยาที่หายไป แม้จะได้รับการตอบรับที่หลากหลาย แต่ Alan Wake ก็มีฐานแฟนคลับที่หลงใหลและเหนียวแน่นมากมาย ซึ่งรวบรวมมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เนื่องจากการผสมผสานความสยองขวัญทางจิตวิทยา และการเล่นเกมที่เต็มไปด้วยความสงสัยได้อย่างลงตัว ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นตัวละครเอกชื่ออลัน ซึ่งเป็นนักเขียนที่ประสบปัญหากับอาการเขียนไม่ออกอย่างรุนแรง ที่ไปพักผ่อนกับภรรยาที่เมืองไบรท์ฟอลเมืองสมมุติในรัฐวอชิงตัน แต่ได้เกิดเรื่องลึกลับขึ้นมา เมื่อภรรยาของเขาหายตัวไป เขาจึงต้องออกตามหาเพื่อพาภรรยาของเขากลับมา ผู้เล่นจะถูกโยนเข้าสู่โลกที่ผู้คนถูกครอบงำด้วยพลังชั่วร้ายที่รู้จักกันในชื่อ Darkness ซึ่งในสถานการณ์นี้แสงสว่างจึงกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของอลันเลยก็ว่าได้ การถือคบไฟที่ให้ความสว่างได้นี้ กลายเป็นสิ่งจำเป็นไม่ต่างจากปืน เนื่องจากศัตรูยังคงทนต่อความเสียหาย จนกว่าจะสัมผัสกับแสงโดยตรง กลไกการเล่นเกมที่สร้างสรรค์นี้ช่วยเพิ่มมิติใหม่ให้กับประสบการณ์สยองขวัญเอาชีวิตรอดที่ไม่เหมือนใคร โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการจัดการทรัพยากร และการต่อสู้ด้วยกลยุทธ์ได้เป็นอย่างดี แม้จะเปิดตัวมานานกว่าทศวรรษแล้ว แต่องค์ประกอบทั้งรูปแบบ gameplay และเรื่องราวใน Alan Wake ก็ยังคงมีส่วนที่ทำให้มันเป็นประสบการณ์สยองขวัญที่น่าดึงดูด และน่าจดจำและอย่างน่าทึ่งในปัจจุบัน
Oh my god! Close!
Fatal Frame กล้องถ่ายรูปกระชากวิญญาณ ซีรีส์ Fatal Frame ยืนหยัดเป็นรากฐานของประเภทเกมสยองขวัญมาอย่างยาวนาน และภาคแรกบน PlayStation 2 ก็ยังคงเป็นภาคที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นภาคที่น่ากลัวที่สุดเลยก็ว่าได้ เรื่องราวสยองขวัญได้เริ่มต้นในปี 1986 ณ คฤหาสน์ฮิมุโระอันรกร้าง ชีวิตของสองพี่น้อง มิคุและมาฟุยุฮินาซากิต้องพลิกผันอย่างน่าสะพรึงกลัว เมื่อมาฟุยุหายตัวไปอย่างลึกลับ ระหว่างการตามหานักเขียนนิยายชื่อดังที่ลือกันว่าอาศัยอยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้ทำให้มิคุผู้เป็นน้องจึงตัดสินใจเข้าไปในคฤหาสน์เพื่อค้นหาพี่ชายของเธอท่ามกลางความเงียบกดดันของคฤหาสน์มิคุต้องเผชิญหน้ากับประสบการณ์อันน่าหวาดกลัวของเหล่าวิญญาณร้ายมากมาย และมีเพียงกล้องออฟสคิวล่าอันเป็นที่พึ่งเดียวของเธอ โดยใช้ประโยชน์จากแสงแฟลชในการใช้เป็นอาวุธพิเศษ เพื่อจับภาพวิญญาณเหล่านี้ และทำให้พวกมันอ่อนแอลงได้ Fatal Frame โดดเด่นด้วยระบบกล้องแบบตายตัว หรือมุมกล้องแบบวงจรปิดอันเป็นเอกลักษณ์ แม้ในตอนแรกอาจจะได้รับคำวิจารณ์อยู่บ้าง แต่ท้ายที่สุดแล้วมันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า มันเป็นมาตรฐานใหม่ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งสามารถสร้างความรู้สึกคับแคบและชวนอึดอัดในขณะที่ผู้เล่นสำรวจทางเดินอันน่าขนลุกของคฤหาสน์ไปในแต่ละซอกมุม การถูกจำกัดการควบคุมของตัวละคร ยิ่งเพิ่มความรู้สึกว่าถูกขังอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าไว้วางใจนี้ได้เป็นอย่างดี Eternal Darkness Sanity's Requiem เกมสยองขวัญคลาสสิกที่ถูกลืม Eternal Darkness Sanity Requiem วางจำหน่ายเฉพาะสำหรับ GameCube ในปี 2002 เป็นเกมแนว Lovecraftian ที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นในปี 1900 เมื่อนักโบราณคดีชื่อเอ็ดเวิร์ดคาร์เตอร์ได้ค้นพบคัมภีร์แห่งความมืดในสุสานโบราณของอียิปต์และนำมันกลับมายังหอสมุดของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดโดยที่ไม่รู้เลยว่ามันกำลังจะปลดปล่อยพลังชั่วร้ายออกมา ซึ่งผู้เล่นจะต้องควบคุมตัวละครที่แตกต่างกัน 6 ตัว เพื่อหยุดยั้งหายนะครั้งนี้ก่อนที่พลังของคัมภีร์จะทำลายโลกจนหมดสิ้น เรื่องราวจะพาผู้เล่นท่องเวลาไปทั้งอดีตและอนาคต เพื่อเปิดเผยความจริงเบื้องหลังคัมภีร์แห่งความมืดนี้ ซึ่งจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่เป็นมนุษย์และวิญญาณ อีกทั้งยังต้องต่อสู้กับแรงกดดันทางจิตใจที่เพิ่มขึ้นเมื่อสติของตัวละครลดลงอีกด้วย รูปแบบ gameplay ของ Eternal Darkness จะเน้นสำรวจการไขปริศนาเป็นหลัก ซึ่งผู้เล่นจะต้องค้นหาเบาะแสไอเทมเพื่อผ่านด่านไปข้างหน้า แม้ตัวเกมจะประสบความสำเร็จในแง่ของคำวิจารณ์ แต่ถึงอย่างนั้น Eternal Darkness กลับไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์สักเท่าไหร่ทำให้มันไม่เคยมีภาคต่อออกมา และยังคงเป็นผลงานคลาสสิกที่ถูกลืมไปอย่างน่าเสียดาย
A set of recordings have
Amnesia The Dark Descent พิธีกรรมสยองในปราสาทร้าง ผมเชื่อว่าแม้แต่คนที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ก็น่าจะเคยได้ยินชื่อนี้กันมาบ้างไม่มากก็น้อยสำหรับเกม Amnesia The Dark Descent มันเป็นเกมสยองขวัญอินดี้ที่ถูกออกแบบโดยโทมัสกริปซึ่งพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการสร้างความสยองขวัญที่ยอดเยี่ยมสักเกม อาจไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณมหาศาลเสมอไป โดยตัวเกมจะนำเสนอในมุมมองบุคคลที่ 1 เพื่อให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในฝันร้ายที่กำลังดำเนินอยู่ ผ่านตัวละครของแดเนียลตัวเอกที่ตื่นขึ้นมาและต้องพยายามเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่น่ากลัว ซึ่งมีจุดประสงค์ทั้งหมดคือการเอาชีวิตรอดและหลบหนีออกจากปราสาทเบนเนนเบิร์กที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดออกไปให้ได้ แน่นอนว่าแดเนียลไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับตัวเอง หรือที่มาที่ไปของเขาก่อนที่ตัวเองจะมาอยู่ที่ปราสาทนี้ได้เลยในระหว่างการสำรวจผู้เล่นจะได้รู้ว่าปราสาทเบรนเดนเบิร์กนั้นมีประวัติศาสตร์อันยาวนานและมืดมนมากมาย อีกทั้งยังเคยเป็นที่ตั้งของพิธีกรรมลึกลับที่ถูกใช้ในการอัญเชิญสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติออกมา และในตอนนี้พวกมันกำลังไล่ล่าแดเนียลผู้ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ในบทสรุปตอนท้ายของเกมก็ยังให้อิสระกับผู้เล่น ในการที่จะต้องตัดสินใจว่าจะเลือกทำลายพิธีกรรมเหล่านี้ หรือจะหนีเอาตัวรอดและปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินต่อไป ซึ่งการตัดสินใจของผู้เล่นจะส่งผลต่อตอนจบของเกมอีกด้วย Five Nights at Freddy's เอาชีวิตรอดจากหุ่นตุ๊กตาสุดโหด Five Nights at Freddy's เป็นเกมสยองขวัญอินดี้ที่พัฒนาโดยสกอตต์คาร์ตัน เปิดตัวครั้งแรกในปี 2014 และได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ด้วยองค์ประกอบของบรรยากาศที่น่ากลัว การออกแบบเสียงและกราฟิกที่ชวนขนลุก รวมถึงจังหวะการ jump scare ที่ถือว่าเป็น signature ของเกมเลยก็ว่าได้ทำให้ผู้เล่นรู้สึกหวาดกลัว และมีส่วนร่วมไปกับเกมได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้รูปแบบการเล่นก็ค่อนข้างไม่ซับซ้อนมากนัก ก็ทำให้มันเข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้เล่นทั่วไปจำนวนมากอีกด้วย ผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็นยามรักษาความปลอดภัยที่ทำงานในร้านพิซซ่าของ Freddy Fazbear Pizza ซึ่งจะต้องเอาชีวิตรอดจากหุ่นยนต์ animatronic ที่สามารถเคลื่อนไหวได้เองในตอนกลางคืน และจะลงมือฆ่าผู้เล่นในทันทีหากถูกพวกมันเห็นตัวเข้า Five Nights at Freddy's ถือเป็นแฟรนไชส์เกมสยองขวัญอินดี้ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เห็นได้จากยอดขายที่มากกว่า 65 ล้านชุดทั่วโลก และยังได้รับรางวัลมากมาย รวมถึง Game of the Year จากสื่อหลายสำนักอีกด้วย จนทำให้มันได้รับการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ live action ในปี 2023 ซึ่งก็ได้รับการตอบรับอย่างดีจากแฟนๆ จนขึ้นแท่นเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้เปิดตัวสูงสุดของค่ายเลยทีเดียว Silent Hill 2 เมืองม่านหมอกมรณะ Silent Hill 2 เป็นเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดคลาสสิกที่วางจำหน่ายในปี 2001 ขึ้นชื่อในด้านบรรยากาศที่น่ากลัว ความสยองขวัญทางจิตใจ และเหล่ามอนสเตอร์ที่เป็นเอกลักษณ์มากมาย โดยเฉพาะเจ้าตัว Pyramid Head ที่อย่าง iconic เลยอะเนื้อเรื่องในภาคนี้จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเจมส์ซันเดอร์แลนด์ชายคนหนึ่งได้รับจดหมายจากแมรี่ภรรยาที่หายสับสูญไปของเขา เจมส์จึงเดินทางไปยังเมือง Silent Hill เมืองที่เขาและแมรี่เคยไปฮันนีมูนกัน ผู้เล่นจะต้องทำการสำรวจสถานที่แห่งนี้ ซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ และเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดน่ากลัวมากมาย เพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับแมรี่ โดยตัวเกมก็ยังมีฉากจบที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เล่นอีกด้วย นอกจากบรรยากาศอันน่ากลัวแล้ว Silent Hill 2 ก็ยังนำเสนอความสยองขวัญทางจิตใจ และด้านมืดของมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้ง ผ่านการสำรวจความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างตัวละครเอกกับภรรยา Silent Hill 2 ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางจากทั้งนักวิจารณ์และแฟนๆ ให้เป็นเกมสยองขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา และยังได้รับการการันตีคุณภาพด้วยรางวัลมากมาย รวมถึงรางวัล Game of the Year จากหลายสำนักเลยทีเดียว The Evil Within ฝันร้ายแห่งความวิปลาส The Evil Within เป็นเกมแนวสยองขวัญเอาชีวิตรอดที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Resident Evil เป็นอย่างมาก ทั้งในด้านบรรยากาศ gameplay และเนื้อเรื่อง เนื่องจากมันเป็นผลงานของชินจิ มิคามิ ผู้สร้างและกำกับเกม Resident Evil นั่นเอง โดยตัวมิคามิได้เคยให้สัมภาษณ์ว่า The Evil Within คือเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดตัวแรกหลังจาก Resident Evil 4 ที่เขาอยากกลับไปหาคอนเซปต์เกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดแบบดั้งเดิม จะเห็นได้จากองค์ประกอบต่างๆ ที่พบได้ในเกม Resident Evil ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศอันน่ากลัวศัตรูที่ทรงพลัง และปริศนาที่ท้าทาย โดยเรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเซบาสเตียน แคสเทลานอส นักสืบและลูกทีมของเขาถูกเรียกตัวไปที่เกิดเหตุฆาตกรรมหมู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แต่แล้วพวกเขาก็ถูกโจมตีโดยสิ่งมีชีวิตประหลาดและถูกดูดเข้าไปในโลกแห่งฝันร้าย อีกทั้งยังต้องเผชิญหน้ากับอันตรายมากมาย รวมถึงลูวิกผู้อยู่เบื้องหลังโลกแห่งฝันร้ายนี้ และต้องหาทางกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงให้จงได้ รูปแบบการเล่นของ The Evil Within อาจทำให้ผู้เล่นบางคนรู้สึกสับสน และไม่สามารถเข้าใจเนื้อเรื่องทั้งหมดได้ในทันที เนื่องจากตัวเกมไม่ได้เล่าเนื้อเรื่องแบบตรงไปตรงมา ผู้เล่นจะต้องคอยสังเกต และรวบรวมชิ้นส่วนของเรื่องราว จากไอเทมสะสมและเอกสารต่างๆภายในเกม เช่น จดหมาย บันทึก เพื่อบันทึกประกอบร่างสร้างเนื้อเรื่องขึ้นมาด้วยตัวเอง ซึ่งจะช่วยให้ผู้เล่นรู้สึกมีส่วนร่วมในการไขปริศนา และค้นหาความจริงของเรื่องราวมากขึ้นนั่นเองครับ
Jimmy?
Dad?
Honey, come here. Come here.
The Last of Us เชื้อรามรณะล้างโลก The Last of Us เป็นเกมแอคชั่นผจญภัยแนวสยองขวัญเอาชีวิตรอด ที่ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางจากนักวิจารณ์ โดยได้รับคะแนนเฉลี่ย 95 เต็ม100 คะแนนจาก Metacritic ทั้งในด้านเนื้อหาตัวละคร และการออกแบบเกมที่ยอดเยี่ยม ตัวเกมถูกพัฒนาและเผยแพร่โดย Naughty Dog และวางจำหน่ายครั้งแรกสำหรับ PlayStation 3 ในปี 2013 ต่อมาได้วางจำหน่ายสำหรับ PlayStation 4 ในปี 2014 และสำหรับ PC ในปี 2023 เล่าเรื่องราวของโจเอล มิลเลอร์ นายทหารรับจ้างที่ต้องพาเอลลี่ เด็กสาวอายุ 14 ปี ข้ามประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อไปยังกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อว่าเด็กหญิงคนนี้มีคุณสมบัติบางอย่างที่อาจสามารถรักษาโรคเชื้อราที่แพร่ระบาด และทำให้ผู้คนกลายเป็นซอมบี้ได้ ระหว่างการเดินทางโจเอลและเอลลี่ต้องเผชิญหน้ากับอันตรายมากมาย ทั้งจากซอมบี้ที่หิวกระหาย มนุษย์ที่คลุ้มคลั่งจากการติดเชื้อ และความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ด้วยกันเอง พวกเขาจึงต้องเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกัน และพึ่งพาซึ่งกันและกัน เพื่อเอาชีวิตรอดไปให้ได้ นอกจากนี้ The Last of Us ก็ยังถ่ายทอดประเด็นที่ชวนให้ขบคิดเกี่ยวกับความสูญเสีย ความรัก และความหวัง จนอาจเรียกได้ว่านี่คือเกมที่ยอดเยี่ยมในทุกด้านเลยก็ไม่เกินจริงนัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว ตัวละคร การออกแบบเกม บรรยากาศ gameplay ดนตรีประกอบ และประเด็นที่นำเสนอ ซึ่งถือเป็นประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาดสำหรับแฟนเกมทุกคน Until Dawn เอาชีวิตรอดก่อนรุ่งสาง Until Dawn เป็นเกมแนวสยองขวัญที่ถูกพัฒนาโดย Supermassive Game และเผยแพร่โดย Sony Computer Entertainment สำหรับ PlayStation 4 ในปี 2015 ตัวเกมโดดเด่นด้วยรูปแบบการเล่นที่เปิดให้เป็นอิสระให้ผู้เล่นได้เลือกเส้นทางของตนเอง โดยจะเล่าเรื่องราวของกลุ่มเพื่อน 8 คน ใช้เวลาในวันหยุดที่แสนสุขเข้าไปท่องเที่ยวในป่า และพักแรมกันในกระท่อมอันห่างไกล แต่แล้วทุกอย่างกลับกลายเป็นฝันร้าย เมื่อพวกเขาถูกไล่ล่าโดยฆาตกรโรคจิตที่ออกไล่ล่าสังหารพวกเขาไปทีละคนทีละคน ตลอดทั้งเกมผู้เล่นจะได้ควบคุมตัวละครหลักแต่ละตัวไปพร้อมๆกับการที่จะต้องตัดสินใจเลือกทางเลือกต่างๆตลอดเกม ซึ่งอาจส่งผลต่อชีวิตของตัวละครนั้นๆได้เลยทีเดียว การตัดสินใจเหล่านี้บางครั้งก็ดูเหมือนไม่มีอะไรเลย แต่ในความเป็นจริงแล้ว สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างมากมายในตอนจบเลยก็เป็นได้ สิ่งที่ทำให้ Until Dawn เป็นเกมที่พิเศษและโดดเด่นกว่าเกมอื่นๆในตอนนั้นเลย ก็เห็นจะเป็นความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเหล่านี้นั่นเอง ผู้เล่นไม่เคยรู้เลยว่าการตัดสินใจของพวกเขาจะนำไปสู่เหตุการณ์อะไรต่อไปได้ และไม่ว่าตัวละครไหนก็สามารถตายได้ตลอดเวลา จึงอาจเรียกได้ว่า Until Dawn เป็นเกมที่สร้างความกดดัน และลุ้นระทึกอย่างแท้จริงทำให้มันเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาดสำหรับแฟนเกมสยองขวัญ Dead Space ความสยองขวัญกลางอวกาศ Dead Space ตำนานเกม horror ไซไฟที่วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2008 ซึ่งได้รับการยกย่องจากบรรยากาศอันน่าสยดสยอง การออกแบบเสียงที่ชวนกดดัน และ gameplay ที่ตื่นเต้นสุดลุ้นระทึก Dead Space โดดเด่นด้วยทีมที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ระหว่างความโดดเดี่ยวท่ามกลางอวกาศอันเวิ้งว้าง กับความสยองขวัญของผู้ติดเชื้อที่คล้ายกับการระบาดของไวรัสซอมบี้ โดยผู้เล่นจะได้ควบคุมเป็นไอแซค คลาร์กเจ้าหน้าที่วิศวกรที่เดินทางมายังยานอวกาศ USG อิชิมุระเพื่อซ่อมแซมระบบนำทางที่เสียหาย แต่แล้วก็พบว่าทั้งยานเต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมที่เกิดจากวัตถุประหลาดที่ทำให้ผู้คนคลุ้มคลั่งและกลายร่างไปเป็น Necromorph สิ่งมีชีวิตประหลาดที่อันตรายและโหดเหี้ยมไอแซคจึงต้องออกสำรวจหาแฟนสาวของตนและผู้รอดชีวิตที่เหลือพร้อมกับหาทางหนีไปจากที่นี่ให้ได้ Dead Space ได้รับความสนใจอย่างท่วมท้นอีกครั้ง ด้วยการรีเมคในปี 2023 ที่ถึงแม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งในแนวเกมเดียวกันอย่างเอเลียนแต่ Dead Space ก็ยังคงสามารถประสบความสำเร็จในการสร้างประสบการณ์เกมสยองขวัญที่น่าจดจำที่สุดครั้งหนึ่ง มันได้รับการยกย่องว่าเป็นการรีเมคที่ซื่อสัตย์ต่อต้นฉบับมาก โดยยังคงรักษาบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัว และองค์ประกอบโดยรวมเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน พร้อมด้วยกราฟิกที่ได้รับการปรับปรุง และ gameplay ที่ถูกพัฒนาขึ้นเป็นอย่างดี ส่งผลให้เป็นเกมสยองขวัญที่ยอดเยี่ยมที่ยังคงเป็นที่จดจำจนถึงทุกวันนี้ Outlast หนีตายในโรงพยาบาลจิตเวช Outlast เป็นเกมสยองขวัญมุมมองบุคคลที่ 1 ที่พัฒนาโดย Red Barrel วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2013 และได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์และประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์อย่างล้นหลาม จนมีภาคต่อออกมาอีก 2 ภาคได้แก่ Outlast 2 และ Outlast The Murkoff Account และเรื่องราวของไมล์อัพเชอร์นักข่าวอิสระที่เดินทางไปยังโรงพยาบาลจิตเวช Mount Massive เพื่อสืบสวนรายงานของผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ที่หายตัวไป เมื่อมาถึงไมล์พบว่าโรงพยาบาลถูกปิดล้อมเอาไว้อย่างแน่นหนา เขาจึงถือวิสาสะแอบเข้าไปโดยพลการ และพบว่ามันเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยผู้ป่วยจิตเภทที่รุนแรงมากมาย แต่เมื่อย่างกรายเข้ามาแล้ว ก็ยากที่จะกลับออกไปได้ง่ายๆ ใครบางคนพยายามกักขังเขาไว้ที่นี่ ไมล์จึงต้องออกสำรวจและค้นหาทางอื่นแทน เขาไม่มีอาวุธและวิธีการต่อสู้ใดๆ ผู้เล่นจะมีเพียงกล้องวิดีโอที่ใช้ในการมองเห็นในที่มืด และเพื่อบันทึกภาพศพและเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งนี้ ผู้เล่นจะต้องใช้ไหวพริบและทักษะในการเอาตัวรอด โดยที่ไม่สามารถต่อสู้ใดๆกับศัตรูได้โดยตรง หากถูกพบเห็นผู้เล่นจะถูกบังคับให้ต้องวิ่งหนี หรือซ่อนตัวเพื่อไม่ให้ถูกฆ่ากลไกการเล่นเกมที่จำกัดนี้ทำให้ผู้เล่นรู้สึกไร้อำนาจและสัมผัสถึงความท้าทายอย่างแท้จริง จนทำให้ Outlast ได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์ว่าเป็นเกมสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดเกมหนึ่งเลย และยังคงมีอิทธิพลต่อเกมสยองขวัญอื่นๆ ตามมาอีกมากมาย Resident Evil 7 บ้านสยองครอบครัววิปลาส หลังจากการเปิดตัว Resident Evil ในปี 1996 แฟรนไชส์นี้ก็ได้กลายเป็นรากฐานที่โดดเด่นของแนวเกมสยองขวัญเอาตัวรอด จนแตกแขนงทั้งภาคต่อและภาคเสริมออกมาอีกมากมายเกือบ 30 เกม จนกระทั่งในปี 2017 หลังจากเว้นช่วงไปเป็นเวลามากกว่า 5 ปี Resident Evil ก็ได้เปิดตัวภาคใหม่ในที่สุด Resident Evil 7 เป็นเกมสยองขวัญเอาตัวรอดมุมมองบุคคลที่ 1 พัฒนาโดย Capcom และวางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2017 ได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์และประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามในด้านยอดขาย อีกทั้งยังได้รับการยกย่องว่าเป็นการคืนชีพของแฟรนไชส์ Resident Evil หลังจากที่ภาค 6 ค่อนข้างน่าผิดหวังและเสียงแตกพอสมควร โดยในภาคนี้ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นตัวละครใหม่อย่างอีธานวินเทอร์ที่เดินทางไปยังบ้านเบเกอร์เพื่อตามหามีอาวินเทอร์คู่หมั้นของเขา Resident Evil 7 ถือเป็นการกลับสู่รากเหง้าของเกมต้นฉบับอย่างแท้จริง ด้วยมุมมองบุคคลที่ 1 และเน้นไปที่การสำรวจและปริศนามากกว่าการต่อสู้ เนื่องจากอาวุธในเกมที่มีอยู่อย่างจำกัดทำให้ผู้เล่นจะต้องใช้อย่างระมัดระวังเมื่อจำเป็นเท่านั้น โดยเรื่องราวจะ setting อยู่ในสถานที่ปิดเพียงแห่งเดียวคือบ้านเบเกอร์ซึ่งตั้งอยู่ในชนบทตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาที่โดดเด่นด้วยบรรยากาศอันมืดมนและน่ากลัว ผู้เล่นจะต้องทำการสำรวจบ้านเพื่อค้นหาทางออกและเอาชีวิตรอดจากครอบครัวที่วิปลาสและบ้าคลั่งนี้ไปให้ได้ ก่อนที่เขาจะต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นี่ตลอดไป
Where's the security detail? Where's any?
เกมเหล่านี้ต่างก็ต้องพิสูจน์ตัวเองผ่านกาลเวลาแล้วว่าเกมสยองขวัญสามารถเป็นอะไรได้มากกว่าแค่เกมที่เล่นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น แต่ยังเป็นเกมที่สามารถมอบประสบการณ์ที่ชวนให้ลุ้นระทึกและกระตุ้นความรู้สึกกลัวให้กับผู้เล่นได้อย่างน่าจดจำแน่นอนว่ายังมีอีกหลากหลายเกมที่เรายังไม่ได้หยิบยกมาพูดถึงในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากนำเสนอหรืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรมาเล่าเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์บอกพวกเราเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม